เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ แปลงนี้บ้านสวยด้วยทำเลดีติดถนนสาธารณะครับ พร้อมอยู่ทำเลดีเลยครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวาย เงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อน แต่ไม่ไกลตัวเมืองนะครับ ไม่ไกลแหล่งอำนวยความสะดวก ตัวบ้านใหญ่กว้างขวางมีถึง สาม ห้องนอนเลยนะครับ มี สอง ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถนะครับ จอดรถได้ สาม คันในโรงจอดรถ ครับปูกระเบื้องรอบบ้านเลยนะครับ ไม่เปื้อนไม่เฉอะแฉะครับ สวยงามสะอาดตา ทำไว้อย่างดีครับ ด้านหน้าบ้านครับ ก็มีพื้นที่เหลือๆไว้ตั้งกระถางต้นไม้ประดับตกแต่งกันได้ มีพื้นที่ไม่ถึงถนนนะครับ ไม่ต้องกลัวเวลาจะวางท่อจะเดินสายไฟ ไม่ต้องกลัวจะขุดกำแพงทุบบ้านกันนะครับ มีพื้นที่เหลือ วางระเบียบไว้เรียบร้อย ติดถนนลาดยางครับ ถนนดีเดินทางสะดวก นี่ครับ มีพื้นที่ต่อเติมไว้เรียบร้อยครับ ด้านข้างก็มีบริเวณสำหรับทำ mini factory กันได้ครับ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีบ้านสวยทำเลดี ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ แปลงนี้เจ้าของเปิดขายเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง พิกัดอยู่บ้านโชคอนันต์สามครับ ตรงข้ามกับเทศบาลโคกกรวด จังหวัดนครราชสีมาครับ ใกล้กับโรงงาน pcs ใกล้โรงงาน CPF ใกล้ AIS โคกกรวด ใกล้ตลาดโคกเพชรครับ ใกล้เซเว่น ซี เจ ครับ ครับ หลังนี้มีเงินเหลือนะครับ เครดิตดีมีเงินเหลือหลักแสนเลย มีบริการพายื่นกู้ให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย ตอนนี้เราก็รีวิวดูภายในกันต่อนะครับ ด้านข้างครับ มีพื้นที่เหลือๆ ไว้ทำลานกิจกรรมนั่งเล่นซักล้างทำงานต่างๆได้ครับ พื้นที่เหลือๆเนื้อที่ ห้าสิบเจ็ด ตารางวาครับ เนื้อที่ดิน ห้าสิบเจ็ด ตารางวา จัดสรรไว้อย่างดี มีพื้นที่เหลือทำประโยชน์ได้อีกเยอะ ห้องโถงด้านในนะครับ กว้างสะอาด ห้องนอน หน้าต่างเหล็กดัดมีให้ครบๆครับ มุงลวดมีให้ครบ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย สวยสะอาดเลยทีเดียวนะครับ ตกแต่งอย่างดี ทำอย่างดีเลยนะครับ แต่ละห้องละห้อง ดูกันเรื่อยๆนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปี่ยวไม่ป่า ไม่น่ากลัวครับ ไม่กันดาร ใกล้เซเว่นซีเจ ใกล้ตลาด แต่เงียบสงบไม่วุ่นวายครับ ไม่แออัดแน่นอนครับ ท่านใดสนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ